กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันห่างไกล มีคู่สามีภรรยาอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ข้างบ้านของพวกเขามีสวนของแม่มด ซึ่งปลูกพืชผักหลากหลายชนิด ภรรยากำลังตั้งครรภ์ และมีความอยากทานพืชผักที่ปลูกในสวนของแม่มดมาก สามีจึงตัดสินใจลอบเข้าไปเก็บผักให้ภรรยา แต่เมื่อสามีเก็บผักอยู่ แม่มดจับเขาได้ และแม่มดจึงกล่าวว่า หากเจ้าต้องการผักนี้ เจ้าต้องมอบลูกที่เกิดมาให้ข้า แม้จะเศร้าใจ แต่สามีก็จำยอม วันหนึ่ง เมื่อภรรยาให้กำเนิดบุตรสาว แม่มดมาพาตัวทารกไป และตั้งชื่อเธอว่า ราพันเซล แม่มดเลี้ยงราพันเซลในหอคอยสูง ที่ไม่มีบันไดหรือประตู มีเพียงหน้าต่างเดียว ราพันเซลเติบโตเป็นหญิงสาวสวยงาม ผมยาวสลวยถึงพื้น วันหนึ่ง เจ้าชายที่เดินผ่านมาบังเอิญได้ยินเสียงราพันเซลร้องเพลงจากหอคอย เจ้าชายจึงค้นพบวิธีที่จะขึ้นไปบนหอคอย โดยการตะโกนเรียก ราพันเซล ราพันเซล ปล่อยผมของเจ้าให้ข้าปีนขึ้นไปเถิด ราพันเซลทำตาม และเจ้าชายได้ขึ้นไปยังหอคอย ทั้งสองตกหลุมรักกันทันที หลังจากนั้น เจ้าชายจะแวะมาหาเธอทุกคืน แต่วันหนึ่งแม่มดจับได้ และโกรธมาก แม่มดตัดผมราพันเซลและทิ้งเธอไปในป่า และแม่มดวางกับดักเจ้าชาย เมื่อเจ้าชายปีนขึ้นบนหอคอย ด้วยผมของราพันเซลที่แม่มดถือไว้ เขาพบกับแม่มดแทน แม่มดผลักเขาลงจากหอคอย และทำให้เขาตาบอด เจ้าชายเดินทางทั่วป่า ตามหาที่รักของเขา จนวันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงร้องเพลงของราพันเซล เจ้าชายเรียกชื่อเธอ และทั้งสองได้พบกันอีกครั้ง น้ำตาของราพันเซลทำให้ดวงตาของเจ้าชายกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง เจ้าชายพาราพันเซลกลับไปยังอาณาจักรของเขา และทั้งสองก็แต่งงานกันอย่างมีความสุข